สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะคะ วันนี้อยู่กับเรา2คนค่ะ ดิฉันหทัยชนกสมมิตรค่ะ
และผมสิงห์สุวรรณสิงห์คำครับ
เจอกับคุณผู้ชมแบบนี้ก็มีเรื่องราวดีๆนำมาฝากกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่สาระน่ารู้สาระแรกกันก่อนค่ะ
ใช่ครับสาระแรกของเราวันนี้เริ่มกันที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียวครับก็ได้เป็นเจ้าภาพในการเลี้ยงส่งนายมิซึโอะ คุสคะนะครับเป็นอดีตอธิบดีกรมพิธีการทูตของญี่ปุ่นที่ได้เดินทางไปรับตำแหน่งกงสุลใหญ่ญี่ปุ่นณนครนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกาครับโดยในงานนี้ก็มีนายฮิเดอากิโคบายาชิอดีตเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยมาร่วมงานดังกล่าวด้วยก็ท่ามกลางบรรยากาศที่ถือว่าชื่นมื่นทีเดียวครับ
กลับมาต่อที่สาระที่2ค่ะคุณผู้ชมที่ประเทศไทยกันบ้างนะคะ ทางด้านของคุณบิ๊กสุภวัฒน์วรมารีค่ะ ก็ยังคงติดตามนะคะรายงานกิจกรรม โครงการเยาวชนไทยในสหรัฐอเมริกาเยือนแผ่นดินแม่ครั้งที่ 9 นะคะ ซึ่งครั้งนี้พลตรีมารุตริมเจริญค่ะ ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการช่วยรบที่2กองทัพภาคที่2นะคะ แล้วก็มีทางด้านของนายเจษฎากตะเวทิน กงสุลใหญ่ณนครลอสแองเจลิสค่ะแล้วก็คณะผู้ปกครองนะคะ รวมถึงน้องๆเยาวชนด้วยค่ะ ในโครงการเยาวชนไทยในสหรัฐอเมริกาเยือนแผ่นดินแม่ครั้งที่ 9 ก็ได้มีการเข้าเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้แนวเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เพื่อที่จะเยี่ยมชมการเพาะปลูกพืชเศรษฐกิจ แล้วก็การเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจที่แนะนำให้ประชาชนเรียนรู้ แล้วก็นำไปประกอบอาชีพหาเลี้ยงครอบครัวได้ โดยมีค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้สูงมากเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าโครงการนี้เองน้องๆก็เป็นที่ชื่นชอบนะคะ แล้วก็น้องเองก็บอกว่าสนใจโครงการนี้มากๆด้วยค่ะ
ช่วงต่อไปครับพบกับช่วงคนไทยไกลถิ่นและนาทีธรรมนาทีทองครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงคนไทยกระถิ่นนะครับผมอยู่กับเยาวชนโครงการเยาวชนไทยในซิดนีย์เรียนดินแม่ครั้งที่3ครับน้องมาวินรอดทองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อมาวินรถทองครับ เรียนที่ซิดนีย์เกรด11 ครับ
แล้วทราบว่าเกิดที่ซิดนีย์เลย
ครับ
แล้วก็เรียนภาษาไทย
เรียนปกติเกรด 11 แต่
ครับ
เรียนภาษาไทยที่โรงเรียนวัดพุทธรังสี
ครับแล้วชอบไหมชอบไหมเรียน
ชอบครับ
แล้วรำไทยเรียนเป็นไหม
เรียนแต่ไทยดนตรีกับ
ดนตรีเล่นดนตรีอะไรเป็น
ภาษา วงกลมอ่ะ
ของวง
ของวงครับ
โอ้เล่นของวงเลยเหรอเนี่ยโอ้โหเก่งเลยเก่งนี่เล่นยากนะ
ครับ ก็ไม่ได้เล่นยากก็ได้ครับ
แล้วภูมิใจไหมเราเกิดที่ ซิดนีย์แต่เราเรียนภาษาไทยเล่นดนตรีไทยเป็นน่ะ
ครับ
แล้วก็มาเมืองไทยบ่อยไหมครับ
ก็มาปีเว้นปีครับ
ปีเว้นปีแล้วไงรู้สึกไงเราเรียนภาษาไทยแล้วมาพูดภาษาไทยได้ที่นี่ภาคภูมิใจไหม
ภูมิใจครับ
ครับสามารถที่จะพูดคุยกับคนไทยรู้เรื่อง อยากกินอะไรก็สั่งอาหารได้ใช่ไหม
ได้ สั่ง หาได้ง่ายครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้แหละ
ครับ
พอมาเมืองไทยแล้วคุยรู้เรื่องก็อยากจะมา
ครับ
แล้วคิดว่าเราสามารถที่จะอธิบายให้ชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยได้มากขึ้นไหม
คิดว่าได้ครับ
ได้นะ
ได้ครับ
ยืนยันนะ ครับนี่ก็เป็นความรู้สึกของเยาวชนไทยนะครับที่เกิดในซิดนีย์นะครับประเทศออสเตรเลียนะครับแต่ว่าเรียนรู้ภาษาไทย เรียนภาษาไทยสามารถอ่านออกเขียนได้และที่สำคัญก็ได้มีโอกาสมาประเทศไทยแล้วก็มีความภาคภูมิใจในเมืองไทย
ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณน้องมาวินรอดทองนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับครับ
ครับ
Welcome to Thailand, boys.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ในทางพุทธศาสนาเรามีเกณฑ์วัดคนมีปัญญาหลายรูปแบบ เกณฑ์อย่างหนึ่งซึ่งพระพุทธองค์ท่านตรัสเอาไว้เป็นพุทธสุภาษิตก็คือ คนมีปัญญานั้นแม้ตกอยู่ท่ามกลางความทุกข์ก็ยังแสวงหาความสุขได้ ฉะนั้นใครก็ตามตกทุกข์ได้ยากอยู่ แต่ว่าสามารถมองหาแง่ดีแง่งามของความทุกข์จนพบ และนำมาสอนตน คนคนนั้นปราชญ์ท่านว่าเป็นปัญญาชนหรือคนมีปัญญา เหมือนองค์ดาไลลามะท่านกล่าวเอาไว้ว่า ในการฝึกขันติคือความอดทนนั้นศัตรูเป็นผู้มีพระคุณต่อเรา เพราะอะไร เพราะว่าถ้าศัตรูไม่กล้าแข็ง เราก็จะไม่สามารถฝึกขันติธรรมขั้นสูงสุดได้ นี่คือตัวอย่างการมองหาความสุขท่ามกลางความทุกข์ ใครมีวิธีคิดอย่างนี้ คนคนนั้นจะไม่จงเกลียดจงชังความทุกข์ หรือไม่จงเกลียดจงชังคนที่ทำให้ตัวเองทุกข์ แต่จะมองความทุกข์และคนที่ทำให้ตัวเองทุกข์ว่าเป็นครูของเรา จำการสั้นๆว่ามองทุกอย่างเป็นครูและเธอจะมีชีวิตอยู่อย่างแสนรื่นรม
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellent in Quality Excellent in Services.
The world's best technology with a touch of Thai's legendary service transforms the in-flight comfort into the ultimate experience. The all-new Royal Orchid service from Thai. Smooth as silk.
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงการทูตเพื่อประชาชนในกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ผมอยู่กับคุณพิษณุสุวรรณชฎนะครับ เอกอัครราชทูตณกรุงย่างกุ้งนะครับ ประเทศพม่านะครับ สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
ทูตครับท่านทูตไปรับตำแหน่งนานยังครับ
ไปรับมาปีเศษครับ
ปีเศษนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราต้องคุยกันเรื่องของความสัมพันธ์ทางพม่ากับไทยตอนนี้แนบแน่นยิ่งขึ้น
ครับ
อยากคุยถึงเรื่องชุมชนไทยในพม่าเป็นไงบ้าง
ครับ ชุมชนไทยในพม่าเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีประมาณ 400 คน
ครับ
ที่ ลงทะเบียนไว้กับทางสถานเอกอัครราชทูตตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับ
ครับ
มีทั้งที่ลงทะเบียนแล้วยังไม่ลงทะเบียนเนี่ยผมคิดว่าไม่น้อยกว่า1,000 คนละตอนนี้นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ยังมีที่ไป ท่องเที่ยวแวะไปเยี่ยมเยือนญาติมิตรพี่น้องกันในแต่ละวันเนี่ยก็ประมาณสัก 2,000 คนต่อวันครับ
2,000 คนประมาณแล้วทีนี้ อาชีพหรือธุรกิจที่ทำอยู่ในของคนไทยที่ทำอยู่ในพม่าส่วนใหญ่เป็นอะไรนอกจากโรงแรม
ครับก็แบ่งเป็น2กลุ่มครับกลุ่มแรกก็เป็นกลุ่มที่เป็นพนักงานของบริษัทห้างร้านใหญ่ๆนะครับอย่างเช่น
ครับ
CP บริษัทเครือซีเมนต์ไทย
ครับ
ปตท.นี่ก็เป็นพนักงานซึ่งพวกนี้ก็จะอยู่ วันจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์เขามีโอกาสก็อาจจะกลับบ้านนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่ทำอยู่แล้วดั้งเดิมส่วนใหญ่ก็เป็นธุรกิจ SME ต่างๆนะครับ
ครับ
พนักงานโรงแรม ร้านอาหารสปานะครับแล้วก็มีกลุ่มที่3ตอนนี้เพราะเป็นธุรกิจใหม่ๆที่เพิ่งเข้าไปเปิดนะครับยกตัวอย่างเช่นธุรกิจเสริมความงาม
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็ พวกธุรกิจต่างๆที่ตอบสนองกับความต้องการใหม่ๆของ ประชาชนเมียนมาครับ
ครับทีนี้พูดในแง่เศรษฐกิจการลงทุน คนไทยเริ่มไปลงทุนที่นู่นมากขึ้นไหมหลังจากมีพม่าลักษณะของการเปิดประเทศมากขึ้น
ครับจริงๆทุกอย่างเพิ่มขึ้นหมดครับ
ครับ
สถิติคนไปมาหาสู่กันในปีที่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้น 121% ทั้งคนพม่าไปไทยและ
ครับ
คนไทยไปพม่าก็เพิ่มขึ้นในสัดส่วนเรียกว่ามากกว่าเท่าตัวนะครับ
ครับ ครับทีนี้ในฐานะที่ท่านเป็นเอกอัครราชทูต ที่ดูแล ทั้งคนไทยแล้วก็ดูเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย คิดว่าถ้าเปิด AEC ขึ้นมาเนี่ยหรือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนขึ้นมาแล้วเนี่ย ที่คนเขามองว่าแรงงานจากพม่าจะทะลักเข้ามาแต่ทางไทยก็กลัวว่าจากเมืองแรงงานพม่าจากเมืองไทยจะทะลักกลับไปเนี่ยท่านมองยังไง
ครับผมคิดว่าเรื่อง ของการเคลื่อนตัว ในลักษณะที่เสรีมากขึ้นของแรงงานเนี่ยก็คงจะเกิดขึ้นแน่นอนเพราะนั่นคือปรัชญาของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับแต่ก็ต้องทำความเข้าใจกันให้ชัดเจนเพราะว่าการเคลื่อนตัวของแรงงานเหล่านี้นี่จะเป็นแรงงานมีฝีมือแล้วก็แรงงานที่มีความชำนาญนะฮะ
ครับ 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 ครับ
ซึ่งโดยประเด็นนี้เนี่ยผมคิดว่าเราก็ไม่น่าไปวิตกกังวล
ครับ
นะครับว่าจะมีปัญหาอะไร สำหรับแรงงานในประเทศไทยเนี่ย แรงงานพม่าที่อยู่ในประเทศไทยก็มีความเป็นไปได้ครับว่าจำนวนหนึ่งเนี่ยอาจจะ เคลื่อนย้ายกลับไปในพม่าเนื่องจากว่าก็มีความต้องการต่างๆมากขึ้นในพม่าโดยเฉพาะ แรงงานที่มีฝีมือทั้งหลายยกตัวอย่างเช่นในสาขาการก่อสร้างอย่างนี้เป็นต้น
ครับ ครับ
แต่ผมก็ยังไม่คิดว่ายังจะเป็นเรื่องที่น่าหวั่นวิตกในวันนี้นะครับเพราะว่า พม่านั้นอยู่ในขั้นเริ่มต้นของการปฏิรูปประเทศนะครับการพัฒนาก็ยังไม่ได้กระจายไปทั่วประเทศยังกระจุกอยู่ตามเมืองใหญ่ๆอยู่เพราะฉะนั้นความต้องการของแรงงานก็คงไม่ถึงกับทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายตัวไปเป็นจำนวนมากๆครับก็ขอให้ผู้ประกอบการไทยก็ให้ความสำคัญกับแรงงานพม่าที่อยู่ในสังกัดนะครับ
ครับ ครับ
ปฏิบัติกับเขาดีๆให้เกียรติเขา ตาม พื้นฐานของ พี่น้องชาวอาเซียนด้วยกันผมก็มั่นใจครับด้วยสิทธิประโยชน์ต่างๆค่าแรง
ครับ ครับ
ในเมืองไทยที่ก็สูงมาก ชาวพม่าเหล่านี้ก็ยังจะสมัครใจที่จะอยู่ทำงานในประเทศไทยครับ
ครับผมก็ถือว่าเป็น แล้วในเรื่องนะอีกนิดนึงในเรื่องของประวัติศาสตร์คงไม่มีการพูดถึงกันแล้วเพราะว่า ยุคสมัยเปลี่ยนไปแล้ว
ครับประวัติศาสตร์เนี่ยจะ ว่าวันนี้ไม่มีประเด็นเลยก็คงจะ อาจจะเกินจริงไปหน่อยนะครับ
ครับ
แต่โดยข้อเท็จจริงเนี่ย ปมในใจเรื่องประวัติศาสตร์ของชาวพม่าต่อไทยนั้นเนี่ยมีน้อยมากนะครับ
ครับครับก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับวันนี้ขอบคุณท่านเอกอัครราชทูตณกรุงย่างกุ้งนะครับประเทศพม่านะครับคุณพิษณุสุวรรณชฎนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
มาต่อกันที่ช่วงปฏิทินต่างแดนของเราในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ปฏิทินแรกกันก่อนค่ะ
ใช่ครับ ปฏิทินแรกของเราวันนี้เริ่มกันที่ประเทศออสเตรเลียนะครับทางด้านของสถานเอกอัครราชทูตณกรุงแคนเบอร์ราครับก็ขอเชิญชวนชาวไทยร่วมพิธีถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ศาลาไทย สถานเอกอัครราชทูตในวันอาทิตย์ที่ 11 สิงหาคมนี้เวลา 18:30 น.ครับ
มาต่อกันที่ปฏิทินที่2นะคะคุณผู้ชมไปกันที่ประเทศเยอรมนีค่ะ ทางด้านของคุณอุไรพานบริงมันนะคะ ก็มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์มาค่ะ ขอเชิญชวนชาวไทยที่อยู่ที่เยอรมนีนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะไปร่วมก็สามารถไปได้ เพราะว่าจะมีการจัดงานคอนเสิร์ตวันแม่ค่ะ ของวัดพุทธบารมี ในวันที่ 25 สิงหาคม 2556 นะคะ เริ่มจัดงานตั้งแต่ช่วงเช้าเลย 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาก็มีการแสดงมากมายนะคะ อย่างเช่นคณะปอยฝ้ายมาลัยพรนะคะ ก็มีไปแสดงด้วยยังไงคุณผู้ชมที่สนใจก็ไปร่วมกันได้นะคะ รวมไปถึงวันที่ 24 สิงหาคมค่ะ ก็จะมีพิธีบวชเนคขมะบารมี พราหมณ์ชีปะขาวด้วยนะคะ ก็เชิญชวนให้คุณผู้ชมไปร่วมกันเยอะๆค่ะ
และถ้าหากว่าคุณผู้ชมเองมีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจแบบนี้ อยากจะฝากประชาสัมพันธ์ผ่านทางรายการของเราส่งกันเข้ามาได้นะครับ ที่ email address thaioverseas1@gmail.com ครับ
รวมไปถึงคุณผู้ชมที่อาจจะพลาดไม่ได้รับชมรายการสดๆนะคะ ก็สามารถรับชมรายการย้อนหลังได้นะคะ เข้าไปที่ YouTube ค่ะ พิมพ์คำว่า Thailand Report ตามด้วยวันเดือนปีนะคะ หรือสามารถรับชมได้อีกหนึ่งช่องทางผ่านทาง Bangkok TV ในเครือเจริญเคเบิลทีวี รับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตด้วยค่ะ
และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Thailand Report ของเราในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม วันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน